สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้วันที่สอง <laughs> รอบที่สองกับการไลฟ์สดของกล้วยนะคะ ลูกค้าค่ะใช่แล้วมีครั้งเดียว มีครั้งเดียวสองครั้งไหมสองครั้งครั้งที่สามขอโทษค่ะลูกค้าค่ะ
ไม่ได้คิดว่า
ครั้งที่สามลูกค้าค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นลูกค้าค่ะสเวตเตอร์พิมพ์ลายสเวตเตอร์พิมพ์ลายนะจ๊ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นและ USA ล็อต IT ค่ะลูกค้าค่ะกระสอบนี้เลยนะคะ ราคา 5,000 บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ 90-100 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 50 บาท ลูกค้าจ๋าแต่ว่า แต่นะเดือนนี้นะคะเอารอรอแล้วรอแล้ว <laughs> แต่นะคะลูกค้าค่ะเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิก BUC นะคะลูกค้าค่ะ 5,000 เราไม่ขายให้ 5,000 บาทเราไม่ขายนะคะ ลูกค้าค่ะเราขายเพียงแค่ 3,900 บาทเท่านั้นจ้า ต้นทุนนะคะจาก 50 บาทเราไม่ให้ เราให้ลูกค้าเพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นจ้า ลูกค้าจะ มาดูกัน มาดูกันลูกค้าค่ะที่สำคัญนะสำคัญที่สุดลูกค้าค่ะ ลูกค้ากี่ท่านแล้วห้าท่านค่ะ ลูกค้าห้าท่านนะลูกค้าค่ะ แรงมาก แรงมากนะพี่มินค่ะ ลูกค้าพี่มินบอกว่าลูกค้าเข้ามาดูของแปลก ก็ไม่แปลกนะกว่าจะใส่เสื้อเขียวมีจมูกอันเดียวเหมือนกันสองหูเหมือนกันนะคะ <laughs> ตาสองข้างเหมือนกันนะอ้าวดูสเวตเตอร์สเวตเตอร์พิมพ์ลายลูกค้าค่ะ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะลูกค้าค่ะเอาสวยๆสวยๆตัวแรกมีแบรนด์ไหมคะอาจจะเป็นแบรนด์นี้ เป็นแบรนด์นี้นะคะลูกค้าค่ะงานสวยๆ 5,000 บาทเราไม่ให้ สมาชิก BUC เราให้เพียงแค่ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าค่ะ ต้นทุนเหลือแค่ 39 บาทเท่านั้นจ้า สุดคุ้มสุดคุ้มเลยลูกค้าค่ะเอาสวยๆสวยๆเลยนะคะ ผ่านไปตัวแรกกับสีเลือดหมู สีเลือดหมูนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยจังเลยอ่ะตัวที่สองกิลเดนกิลเดนอุ้ยผ้า50ด้วยพี่มินจ้ะพี่มินน่ะพี่มินไม่เช็คให้เลยอ่ะอ่ะนี่เลยนะคะ ผ้า50เป็นผ้า50นะคะลูกค้าค่ะสวยๆเลย สีนี้คือสีฮิตตลอดกาลสีฮิตตลอดกาลอยู่แล้วใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยลูกค้าค่ะสวยๆ5,000เราไม่ขายให้ สมาชิก BUC เราให้เพียงแค่ อีกรอบ 3,900 บาทจ้า ลูกค้าค่ะเมื่อกี้หยุดหากระดิ่งเฉยๆค่ะพี่นาง <laughs> หยุดหากระดิ่งไม่เจอนะคะลูกค้าที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นลูกค้าจ๋า ใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะได้ไปกันเอ่ยนะคะลูกค้าค่ะนี่เอ่ยอะไรเอ่ยขับอะไรเนาะ ขับอะไรเนาะอ่ะจะเป็นแบรนด์นี้ <laughs> ขับปอร์เช่มันฟินฟินฟินเหรอคะพี่นางค่ะ <laughs> อันนี้ของ Paris มาเลยของ Paris มาเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยจังเลยสีเทา สีเทาสวยๆต่อไปอุ้ยสีแดง สีประจำตัวพี่นางนะคะลูกค้าค่ะถามว่าพี่นางคือใครคือคนที่คัดผ้าดูด้านหลังนะคะ สีประจำตัวประจำกายคุณนางเขาเลยนะคะลูกค้าค่ะของคริสต์มาสเหรอคะพี่มิ้นค่ะอ่ะ เป็นคริสต์มาสนะคะลูกค้าจะ โฮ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 เหรอคะโอ้ยเหมือนซะด้วยเหมือนซะด้วย DKNY ลูกค้าค่ะเป็นคอปกปนคอปกมานิดนึงนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็น DKNY นะคะ อ่ะ อุ้ยลูกค้า8ท่านพี่มิ้นค่ะลูกค้ามาดูของแปลกจริง <laughs> ลูกค้า8ท่านขอบคุณ ลูกค้า8ท่านด้วยนะคะลูกค้าค่ะนี่เป็น Gildan ต้นทุน39 บาทลูกค้าค่ะ39 บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะสำหรับสมาชิกบัคนะคะลูกค้าค่ะที่สำคัญอะไรเอ่ย ปักนะคะเป็นงานปักนะคะลูกค้าค่ะที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าค่ะสุดท้ายแล้ววันนี้เพิ่งวันที่4นะคะลูกค้าค่ะแต่โปรโมชั่นตุลาคมเราดุเดือดมากลูกค้า CF กันเยอะมากลูกค้าค่ะเหลือแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวแล้วนะคะ มาต่อค่ะพี่มิน50แล้วค่ะอุ้ยพี่มินเช็คให้แล้วขอบคุณค่ะ50 50นะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะเป็นผ้า50 50นะคะลูกค้าค่ะสวยเลยสวยเลยสีกลมนะคะสีในตำนานสีฮิตตลอดกาลนะคะ มาสีดำสีดำสวยๆป๊าดตัวนี้ไซส์ประมาณไหน ประมาณ XL ชาย หรือว่าเป็น oversize เป็น oversize ก็ได้นะลูกค้าค่ะใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยสวยมากสวยมากลูกค้าค่ะขายได้ทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะคะนักเรียนนะคะวัยทำงานนะคะวัยแม่บ้านนะคะได้หมดเลยลูกค้าจ๋าอันนี้ฮาเน็ตฮาเน็ตค่ะอันนี้ฮาเน็ตค่ะอุ้ยผ้า50เหรอคะพี่มินคะตัวไหนตัวนู้นหรือตัวนี้
ตัวนั้น
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ลูกค้าค่ะผ้า50 50นะคะสวยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่มินค่ะต่อไปนะคะอุ้ยทำไมสวยจังเลยตัวนี้เป็นซิปครึ่ง เป็นซิปครึ่งลูกค้าค่ะ AF AF ไม่มั่นใจว่าจะเป็นตัวย่ออะไรนะสโมสรอะไรหรือเปล่านะคะลูกค้าค่ะอาจจะประมาณนี้ประมาณนี้สวยๆเลยขอบคุณลูกค้า9ท่านค่ะ ขอบคุณลูกค้าทาง9ท่าน10ท่าน10ท่านแล้วขึ้นอีกไหมคะ มีอีกไหม <laughs> มีอีกไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปต่อแล้วนะ เราไปต่อให้แล้วนะลูกค้าค่ะมาค่ะ มาดูกันต่อเลยอุ้ย Forever Forever สวยๆลูกค้าค่ะป้าสีดำสีดำสวยมากอ่ะไซส์ประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้ก็ใส่ไซส์ XL กำลังจะ 2XL <laughs> กำลังจะ 2XL นะคะลูกค้าประมาณ L ชายเนาะประมาณ L ชายประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะ L XL ชายนะคะ Gildan 50 อีกแล้วอุ้ยทำไมผ้า 50เขาเยอะจังเลย เป็นผ้า 50 นะคะลูกค้าค่ะอ่ะสวยๆเลย อ่ะนี่เลยนะคะซูมดูจับไหมเนาะกล้องจับไหมเนาะนะคะลูกค้าค่ะเป็นผ้า 50 50 นะคะ เอาทำไมสวยจังเลยเหมือนกันเหรอคะพี่มินค่ะ จะเป็นแบรนด์นี้ เป็นแบรนด์นี้นะคะลูกค้าค่ะ อาจจะเป็นแบรนด์นี้นะคะ เป็นผ้า50นะตัวนี้นะสวยๆเลย สีเทาสีเทานะคะ พี่มินอันไหนที่ไม่ใช่50ก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ล่าสุดมี60 40มาลูกค้าค่ะ อากระสอบนี้ 3,900 บาท 3,900 บาท ราคายั่วๆลูกค้าจ๋าต้นทุน 39 บาท เรานำไปทำราคาได้หลากหลายเลยลูกค้าค่ะ ตัวละ 99 ก็ได้อะราคาน่ารักน่ารักนะคะ 99 บาททุกตัวก็ได้ หรือ 150 ได้ หรือจะเป็นงานแบรนด์นะคะ 250 up ได้เลยลูกค้าค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตลาดที่ลูกค้าจะนำไปขายด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ทั้งนี้คือขายได้หมดนะลูกค้าค่ะ ทั้งตลาดออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะลูกค้าค่ะ ตัวนี้คือใส่ได้ทุกกลุ่มจริง ๆนะคะ ที่สำคัญใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยสุดคุ้มมากนะคะอุ้ยสวยจังเลย อันนี้ลายอะไรเอ่ยเป็นรูปดาวนะคะอ่ะสวยๆนะคะ
เก็บออกแล้ว
อันนี้อะไรเอ่ยอ่ะตัวนี้นะคะเป็นสกรีนสกรีนสวยๆเลยเป็นสีดำลูกค้าค่ะป้าด มีแต่ตัวหล่อๆมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะสุดคุ้มมากอ่ะมาอีกแล้ว Gildan เรามาอีกแล้วนะคะ ผ้า50เรามาอีกแล้วนะคะ เป็น Gildan ผ้า50นะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลย นี่เลยสวยอ่ะสวยมากลูกค้าค่ะอยากได้เองจังเลยอยากได้เองจังเลยลูกค้าค่ะ45 กิโล ราคา 5,000 บาทเราไม่ขาย เราขายให้สมาชิกบักเพียงแค่ 3,900 บาท ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก สุดคุ้มมากได้ประมาณ 90-100 ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะมาต่อไปค่ะพี่มิ้นค่ะตัวไหนคะ สกรีนลายสวยๆสวยๆนะคะ ประมาณนี้หน้าหลัง มีหน้าหลังนะคะลูกค้าค่ะ สวยมากสุดคุ้ม Gildan อีกแล้วเหรอคะนางมาอีกแล้วเหรอคะนางมาอีกแล้วนะคะผ้า50นางมาอีกแล้วนะคะ เป็น Gildan Gildan สวยๆนะคะ นี่เลย
ตัวหนังสือ
อะไรเอ่ยสีชมพู ทำไมสีน้องน่ารักจังเลยสีชมพูนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยจังเลยลูกค้าค่ะ นี่เลยให้ลูกค้าดูด้านหน้าด้านหลังนะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% ตามเกณฑ์บริษัท BUC เราเลยนะคะลูกค้าค่ะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะจ๊ะอันนี้ก็50นี่ก็ผ้า50เหมือนกันลูกค้าค่ะให้ดูผ้า50นะคะอุ๊ยมองเห็นไหมเนาะผ้า50นะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยๆเลยอ่ะสวยมากตัวนี้สีเทานะคะดูดีมากดูดีมากนะคะ อีกแล้วอุ๊ย ไม่โชว์แล้วได้ไหมพี่มิน <laughs> เยอะ เยอะแล้วอันนี้ผ้า50เหมือนกันผ้า50เหมือนกันนะคะไซส์ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้ลูกค้าค่ะต้นทุนน่ารักมาก39 บาทมีลูกค้าท่านไหนสนใจไหมคะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะ CF ได้เลยนะคะ CF ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะสวยๆนี่ก็50เหรอคะ50เหมือนกันตัวนี้50เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะตัวต่อไป ฮาเนตด้วยเหรอคะ ฮาเนตด้วยที่สำคัญคือ50 50ด้วยนะคะลูกค้าค่ะผ้า50นะคะลูกค้าบางท่านอาจจะงงอะไร50เนาะอะไร50เนาะต้นทุนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเป็นผ้า 50% บวก 50% เป็น cotton 50% poly 50% นะคะลูกค้าค่ะ
เหมือนกันเขียน
อีกแล้วอีกแล้วกิวเดน อะไร อะไรหนูก็งงอะไรเนาะเชียเชียอ๋อลายเสือ <laughs> ลายเสือนะลูกค้าค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยสีฟ้าน่ารักมากลูกค้าค่ะมองเห็นไหมคะในกล้องนี่เลยสวยมากสวยจริงลูกค้าค่ะให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ น้องเสียน้องเสียนะคะน้องเสียของเราเกรด A เกรด A เลยลูกค้าค่ะที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ
เขียวค่ะ
อีกแล้วเหรอคะพี่มิน สีเขียวเหนียวซับ ข้างในก็สีเขียวเสื้อทับข้างนอกสีเขียวเลิศเลิศไปอีกลูกค้าค่ะอลังไปอีกอลังการไปอีกนะคะเลิศสุดนะคะตอนนี้อุ๊ย น้องคือดอกอะไร คล้ายๆดอกเดซี่แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ นี่เลย <laughs> นี่เลยนะคะลูกค้าขออภัยในความพูดไปเรื่อยด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ยอม
อุ๊ย มัดย้อม มัดย้อมสวยๆลูกค้าอุ๊ยสวยมาก ตัวนี้สวยจริง ป๊าดอยากได้อะ <laughs> อยากได้ตัวนี้แล้วอ่ะอยากได้ตัวนี้สวยๆเลยลูกค้าค่ะอุ้ยแก๊ปแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์นะคะเป็นแก๊ปนะคะลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะต้นทุน39
ใส่ได้ทั้งชายหญิงด้วยนะ แก๊ปจ้า
บาทต่อตัวเท่านั้นเน้นย้ำเน้นย้ำนะคะกระสอบนี้สำหรับสมาชิก BUC นะคะ 3,900 บาทเท่านั้นจ้า สีมินิมอลหน่อยลายมินิมอลมินิใจนะคะลูกค้าค่ะเอาสวยเลย สวยเลยอันนี้นี่เลยนะคะลูกค้าค่ะ two-tone เหรอคะป้าเขาไล่สีมาเลยนะคะพี่มินเขาไล่สีมาเลยลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะ เขาทำไมสวยขนาดนี้ สวยเลยเลิศเลยนะคะลูกค้าจ๋า
เห็ด
อุ๊ย น้องคืออะไรคะ
เห็ด
เห็ดออริจิเหรอคะพี่มินค่ะ
ค่ะ
อะไรเอ่ยเดี๋ยวนะคะสักครู่ขออนุญาตสักครู่ ขออนุญาตสักครู่นะคะลูกค้าค่ะเช็คความปลอดภัยนิดนึง <laughs> เช็คมุมเช็คมุมเช็คอะไรหน่อยนะคะลูกค้าค่ะอันนี้เลยเป็นเห็ดเหรอคะน้อนเห็ดน้อนเห็ดนะคะลูกค้าค่ะอุ๊ยสวยจังเลย อ่ะนี่เลยลูกค้าค่ะอันนี้คือเขาไม่ได้เก่านะเขาเป็นลายผ้าของเขานะลูกค้าค่ะเป็นลวดลายของผ้าของเขานะคะคล้ายๆมัดย้อมนะคะลูกค้าค่ะ สวยๆเลยนะคะต่อไป อุ๊ยอันนี้ก็สกรีนสวยสกรีนหล่อๆสกรีนเท่ๆนะคะใส่แล้วดูดีเลยดูดีเลยลูกค้าค่ะที่สำคัญเกรด A ด้วยตัวนี้ผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยลูกค้าค่ะแต่อย่างที่แจ้งไปนะคะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะ อุ้ย
ตักมินิมอล
มินิมอลมินิใจอีกแล้วเป็นปักปักเป็นปักปัก ปักปักเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยเป็นแขนคนละสีด้วยเป็นแขนคนละสีด้วยลูกค้าค่ะหล่อหล่อมากหล่อมากน้องๆนักศึกษาก็ได้น้องนักเรียนก็ได้หรือวัยทำงานก็ได้นะลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะ
จุดเด่น50 50
นี่เป็นกิลเด้น50-50อีกแล้วขออนุญาตไม่เอาไปโชว์แต่แจ้งตรงนี้แล้วกันว่าเป็นผ้า50-50ของกิลเด้นนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสีสวยมาก สีสวยมากลูกค้าจ๋าอุ้ยเลิศอ่ะ
สีเขียว
เลิศเลยอุ้ยเขียวเหนียวซับเรามาอีกแล้วลูกค้าจ๋า สีเขียวสีเขียวสีใจนะคะลูกค้าค่ะอันนี้เลยนะคะสวยๆนะคะสีเขียวของเรานะคะ ต่อไปค่ะพี่มินค่ะ
สี
อันนี้เขาต้องเรียกสีอะไรคะสีกะปิเหรอ
สีกะปิ
สีนูดเหรอคะลูกค้าค่ะอันนี้เลยสกรีนก็สวยๆสกรีนสวยๆนะคะเป็นสกรีนหรือปักเป็นสกรีนลูกค้าค่ะสวยมากนะคะต้นทุน39 บาทนะคะสำหรับสมาชิกบัคเท่านั้นนะคะ มีซิปครึ่งมีซิปครึ่งด้วยที่สำคัญเป็นปักค่ะลูกค้าค่ะเป็นลายปักนะคะเป็นลายปักนะคะลูกค้าค่ะน้องสวยมากน้องหล่อมากน้องดูดีมากสำหรับตัวนี้นะคะแต่น้องต้นทุนเพียงแค่39 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสวยมาก
Arrow US
Arrow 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 USA ด้วยนะคะลูกค้าค่ะ Arrow Arrow นะคะอุ้ยทำไมสวยจังเลยสวยมากเลยเท่เนาะ ใส่แล้วดูดีเหมือนมีเงินในบัญชีพันล้านเลยอะพี่มิน ใส่แล้วดูดีเลยอะ
เท่เลย
เท่เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ด้วย
ได้หมดนะคะลูกค้าจ๋า อันนี้อะไร นี่เป็นสกรีนเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ สกรีนหน้าหลังเลยนะคะ ให้ครบหมดเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยทำไมสวยจังเลย Gildan Gildan อีกแล้ว สวยข้างหลังข้างหน้าก็สวยค่ะ ข้างหน้าก็มินิมอลมินิใจ สกรีนเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ข้างหลังก็โอ้โห นี่เลยนะคะ สกรีนเต็มๆทั้งรูปภาพทั้งโฆษณานะคะลูกค้าค่ะค่ะมาให้หมดเลยนะคะ
กิวเด้น50 50ลายนี้
อีกแล้วเหรอคะมินิมอล มินิมอลมินิใจกากาบ่ ต้องออกเสียงว่าอะไรคะกากาบ่ กากาไหมคะลูกค้าค่ะอ่ะสีเทาตอนนี้สีเทาสวยๆนะคะ ของ Gildan อีกแล้วนะคะลูกค้าค่ะ
ตัวหนังสือ
อุ๊ยทำไมมีแต่ตัวหล่อๆเท่ๆทั้งนั้นเลยอะลูกค้าค่ะป๊าดเหมาะกับทุกกลุ่มเหมาะกับทุกตลาดจริงๆสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องขายแค่หน้าหนาวนะ ตัวนี้นะ ขายได้ทั้งปีลูกค้าค่ะ เพราะว่าเขาคุมแดดคุมร้อนคุมลมได้หมดเลยนะคะ อุ้ยสวยอุ้ยตัวนี้หนูได้เลยอะพี่มิน สวยเลยชอบสีนี้ ชอบสเวตเตอร์สีนี้นะคะลูกค้าค่ะ ดูดี ดูกลางๆดีนะคะ ไม่แบบไม่เวอร์เกินไปอะไรเกินไป ไม่ทึมเกินไปนะคะกลางๆ
DKNY ค่ะสีนี้สวย
ป๊า บอุ้ยสวยมาก ใช่สีพี่มินชอบสีดำนี่
เขาสกรีนเลยนะ
สกิดอ๋อนี่เลย
แขนเขาด้วย
โอ้ยแขนด้วยเหรอคะพี่มินอ่ะโชว์ลูกค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีด้านนี้ลูกค้าค่ะ ของ DKNY ลูกค้า DKNY ต้นทุน 39 บาท 39 บาทเท่านั้น ลูกค้าค่ะ Gildan Gildan อีกแล้ว50อีกไหมคะพี่มินค่ะ50อีกค่ะพา50อีกค่ะลูกค้าค่ะ Gildan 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 กิวใจของเรานะคะลูกค้าอุ้ยรูปหัวใจด้วยรูปหัวใจไหมคะใช่ <laughs> ถามเองตอบเองอ่ะพี่มินไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ <laughs> รูปหัวใจ นะคะลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยอ่ะสกรีนน่ารักน่ารักน่ารักนะคะหล่อๆเท่ๆของเรานะคะ ได้หมดนะน่ารักก็ได้
น่ารัก
หล่อก็ได้
ได้
เท่ก็ได้ สุขุมก็ได้นะคะลูกค้าค่ะได้ทุกกลุ่มได้ทุกช่วงอายุจริงๆนะคะ
กิวเด้นหัวใจ
อ่ะพี่นางค่ะเราไปเถอะ เราไปเถอะลูกค้าค่ะ <laughs> พี่นางก็จะไม่ไปนะคะ เพราะว่างานสวยพี่นางก็อยากให้ดูทั้งกระสอบ
อีกสักก้อนได้ไหมคะ
<laughs> โชว์นะคะ ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย พี่นางคือไม่ผ่านเลย
ได้ค่ะ
พี่นางไม่ผ่านเลยนะคะ พี่นางกะว่าจะทุกตัวเลยเหรอคะ
ชัวร์ค่ะ
พี่นางจะให้หนูโชว์ทุกตัวเลยเหรอคะ <laughs> นี่เลยนะคะอุ้ย
กระสอบสุดท้ายแล้วอยากให้ลูกค้าได้เห็น
ค่ะ กระสอบสุดท้าย โปรออกมาปุ๊บเหลือแค่หนึ่งกระสอบสุดท้ายปุ๊บลูกค้าจ๋า ให้ด่วนให้เร็วให้ไวสุดคุ้มมากลูกค้าค่ะ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือได้ทั้งแบรนด์ทางฝั่งญี่ปุ่นและ US เลยในกระสอบเดียวกัน เรื่องไซส์ด้วยลูกค้าค่ะ ก็จะได้ทั้งฝั่ง US แล้วก็ญี่ปุ่นเลยนะคะ
อันนี้
ว้าว ของฟุตก็มานะคะ มี Gildan แล้วจะขาดเขาได้ยังไงนะคะลูกค้าค่ะ เป็นงานของฟุตนะคะ เป็นแบรนด์ของฟรุตนะคะ ตัวนี้นะคะ50อีกแล้ว50นี่คือไม่ชัวร์หรือว่าไง50 50อ่ะ50 50นะผ้า50 50นะคะเราเล่นเราเล่นเราเล่นนะคะอ่ะ50อีก ตัวนี้ก็ผ้า50 50อีกนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะเป็นลายนี้อะไรเอ่ย MCM MCMS MCMS นะคะลูกค้าค่ะ อุ้ยสวยมาก สีเทาเข้มนะคะ แต่ผ้าดูตรงนี้คือเนื้อผ้าค่อนข้างใหม่นะลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ให้ลูกค้าดูประมาณนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
กัน
อเมริกัน อุ้ยเป็นปักมาเลยพี่มิ้นค่ะ American Crown American Crown <laughs> อ่ะนี่เลยลูกค้าค่ะ จะเป็นแบรนด์นี้นะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะงานสวยๆงานสวยๆเลิศๆลูกค้าค่ะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวด้วยที่สำคัญนะคะ
เหมือนเป็นดนตรี
เป็นงานดนตรีเหรอคะ หรือเป็นวงดนตรีอ่ะนี่เลย ประมาณนี้
คนเล่น
ให้ลูกค้าดูอีกทีนะคะอ๋อนั่นน่าจะใช่แล้วค่ะพี่มิ้น
คนเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ไม่น่า
กลอง
ไม่น่าจะเป็นกีฬานะคะพี่มิ้นค่ะไม่น่าจะเป็นกีฬา น่าจะเป็นดนตรีนะคะอุ้ยสีเขียวตัวนี้สวยมากหล่อมากหล่อมากค่ะลูกค้าค่ะป้าสุดคุ้ม สุดคุ้มกระสอบนี้ราคา 3,900 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ สุดคุ้มสุดคุ้มจริง ๆ นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อุ้ยเป็นขอบขอบแบบทหารทหารนิดนึงนะคะฟีมัตเฟมัตเฟมัตเฟมัตบอกลูกค้าค่ะ <laughs> นี่เลย นี่เลยนะคะ จะเป็นสกรีนแบบนี้สกรีนแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ สุดคุ้ม อะไรเอ่ยสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ เสียง พายกระซิบจากด้านหลังว่าก้อนสุดท้ายแล้วกล้วยอดทนหน่อยนะ พี่นางบอกประมาณนี้ <laughs> กล้วยอดทนหน่อยนะคะ <laughs> พี่นางอยากให้ดูเยอะๆ อยากให้ลูกค้าได้ดูหลากหลายนะคะ50 Gildan Gildan 50แล้วขออนุญาตไม่เดินไปนะลูกค้า เดินไปเยอะแล้วแต่สวยมากสุดคุ้มมากลูกค้าค่ะ ใครรับกระสอบนี้ไปคุ้มแน่นอน สุดคุ้มแน่นอนลูกค้าค่ะ ราคา 3,900 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิก BUC นะคะลูกค้าค่ะ อุ้ยสวยจังเลย มีแต่ตัวสวยๆสุดคุ้มคุ้มคุ้มแน่นอนลูกค้าค่ะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวด้วยที่สำคัญคือมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าค่ะป้าทำไมคุ้มแบบนี้
อยู่ได้
ทำไมคุ้มแบบนี้50อีกแล้ว Gildan อีกแล้วลูกค้าค่ะสวยๆสวยๆเลิศๆไซส์ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ L M L ชาย
อยู่ได้ทั้ง
M L ชายนะคะอุ้ยหัวสิงโต หัวสิงโตก็มาลูกค้าค่ะนี่เลย นี่เลยนะคะ สกรีนสวยๆเลยนะคะ Gildan 50 50ด้วยนะคะ ป๊าดอันนี้ก็50อันนี้ก็50 50ลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ต้นทุนนะ เป็นเนื้อผ้า50 50นะลูกค้าค่ะ กระสอบนี้ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกอยู่ที่เท่าไหร่คะ5,000 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ 5,000 บาทประมาณ 90-100 ตัวนะคะ ตกต้นทุนประมาณ 50 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ ไม่สมาชิกก็คุ้มลูกค้าค่ะ ราคาปกติก็คุ้มนะ คุ้มเหมือนกัน 50 บาทแต่ได้เกรด A เลย ได้เกรด A เลยนะคะ คุณพี่อะไรเอ่ย คุณพี่ <laughs> ทิวาเหรอคะ
เอวา
ต้องอ่านว่าพี่ทิวาหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ขออภัยด้วยถ้าออกเสียงผิดนะคะ ลูกค้าค่ะ คุณพี่ทิวาหรือเปล่าเอ่ย แต่คุ้มนะคะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวแล้วลูกค้าค่ะ ได้เกรด A คุ้มๆเลยนะคะ มาต่อเลยค่ะพี่ขานี่เลยนะคะ เป็นแขนสองสี เป็นแขนคนละสี เป็นแขนคนละสีสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะคะ เอาเราจะไปแล้วนะคะ ลูกค้ามีลูกค้า CF ไหมอ่ะกระสอบสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวกล้วยทวนรายการเดี๋ยวกล้วยทวนรายการให้อีกรอบนะคะ หมวดนี้เป็นสเวตเตอร์พิมพ์ลาย เป็นงานญี่ปุ่นและ USA ล็อต IT นะจ๊ะลูกค้าค่ะ เป็น 45 กิโลนะคะ เกรด A นะคะ ราคา 5,000 บาท จำนวนอยู่ที่ประมาณ 90-100 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 50 บาทนะคะลูกค้าค่ะ แต่อีกแล้วแต่อีกแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้สำหรับสมาชิก BUC นะคะ เราขายให้เพียงแค่ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุนจาก 50 บาทเหลือเพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นค่ะ สุดคุ้มมาก สุดคุ้มมากนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น LINE นะคะ Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้า <laughs> อยากโชว์อยู่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าค่ะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทางนะคะ อุ๊ย พี่มีทำไมไม่ยื่นตัวนี้ให้ก่อนนะ <laughs> สวยมากเอาฝากไว้อีก 2 ช่องทางนะคะ คือช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะ สุดท้ายอีกพี่นางอย่าพึ่งสิคะพี่นางใจเย็นๆ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ